ปิดท้ายกันที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะวันนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องนะคะที่เขตคลองสามวาไปช่วยหาเสียงผู้สมัครสสเขตคลองสามวาเบอร์สิบสี่คุณเกศกันดาอินช่วยที่ตลาดหาไทยมิตรถนนไทยไทยราชนะคะแล้วก็ขึ้นรถแห่กันไปที่หมู่บ้านร่มทิพย์มีกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุที่หมู่บ้านด้วยนะคะบรรยากาศก็คึกคักทีเดียวขึ้นรถแห่กันไปมีกำลังใจจากพี่น้องประชาชนเนี่ยมาเชียร์กันเยอะมากมายนะคะซึ่งก็ทางพรรคเนี่ยก็มั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์จะกลับมาได้แน่นอนทีนี้คุณจุรินทร์บอกว่าคุณเกศกันดาเบอร์สิบสี่เขตคลองสามวาเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็เป็นคนคลองสามวาตั้งแต่กำเนิดด้วยคราวที่แล้วเนี่ยลงสมัครครั้งหนึ่งแพ้แค่ สองพัน คะแนนเที่ยวนี้เนี่ยคุณจุรินทร์เชื่อว่าจะได้รับเสียงตอบรับที่ดีขึ้นเช่นเดียวกับภาพรวมของประชาธิปัตย์ทั้งกรุงเทพซึ่งก็จะช่วยเสริมน้องเกศก็คือคุณ คุณเกศกันดาอีกแรงหนึ่งด้วยนะคะทีนี้นะคะนักข่าวถามถึงเรื่องของการลงพื้นที่หาเสียงในช่วง ยี่สิบ วันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะมีทิศทางเป็นอย่างไรพึงพอใจแค่ไหนนโยบายเป็นอย่างไรไปฟังเพิ่มเติมค่ะ
นะครับรวมทั้งคนไทยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเสียงตอบรับที่มีต่อพรรคเนี่ยในทุกพื้นที่ทุกภาคก็ดีขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ระยะเวลาที่เหลือ ยี่สิบ วันผมคิดว่าทุกอย่างก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า ทั้ง การคัดสรรผู้สมัครที่มีศักยภาพ ทั้งนโยบายที่เป็นนโยบายที่ตกผลึกแล้วทำได้จริงแล้วก็อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบไม่ไปสร้างภาระให้กับพี่น้องประชาชนในที่สุดเพราะไปลดแลกแจกแถมสุดท้ายต้องไปขึ้นภาษีเอากับชาวบ้านแล้วก็ต้องไปกู้ทำให้คนไทยทั้งประเทศต้องเป็นหนี้เพิ่มอีกอันนี้คือนโยบายประชานิยมที่ไม่รับผิดชอบประชาธิปัตย์ไม่ทำแบบนี้ผมเชื่อว่าคนไทยอ่านออกโดยเฉพาะพี่น้องชาวกทมเนี่ยอ่านออกว่านโยบายไหนทำได้นโยบายไหนทำไม่ได้นโยบายไหนหลอกเอาคะแนนแล้วก็ ไม่รับผิดชอบนโยบายไหนตกผลึกแล้วรับผิดชอบไม่สร้างภาระให้ประชาชนสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าเป็นจุดแข็งของประชาธิปัตย์แล้วก็ กลยุทธ์มันมันทำตรงไปตรงมาครับนะครับตอนนี้บุคลากรสำคัญของพรรคก็ตะลุยหาเสียง
นี่นะคะก็จะเน้นเรื่องของนโยบายที่ตกผลึกและทำได้จริงอยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบนะคะทีนี้เย็นวันนี้คุณผู้ชมจะมีการปราศัยใหญ่ของพรรคที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระเจ้าตากสินมหาราชนะคะตั้งแต่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สี่โมงครึ่งช่วงเย็นๆนะคะอ้อแดดล่มลมตกเนี่ยคุณจุรินทร์ก็บอกว่าขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมฟังการปราศัยในครั้งนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะก็จะเดินทางต่อค่ะไปหาเสียงที่อยุธยาสระบุรีและตอนค่ำก็จะกลับมาหาเสียงต่อที่กรุงเทพโอ้โหโค้งสุดท้ายเลือกตั้งนะคะทุกคนเนี่ยจะฟิตกันมากแต่ละคนช่วงนี้จะรีดไขมันจะหุ่นดี
ค่ะ ไม่ได้พักได้ผ่อนกันเลย
ใช่ผอมลงเพราะลงเสียงเลือกตั้งใช
ชีพจรลงเท้าใช่ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ
่